ก็จะมาเรียนเกี่ยวกับตัว Edit นะคะ เมื่อ เมื่อเราเริ่มมาเรียนรู้คำสั่ง Palette เสร็จนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ตัวนี้บ้างนะคะอันนี้ตัวแรกที่จะเรียนนี่ตัวนี้คือตัวนี้มันจะเป็นเกี่ยวการที่ ใช้ตัว Formula นะคะ ตัวนี้ใช้ Formula มันถึงจะใช้ด้วยกันได้ เรามาตัว Parallel นะคะ Parallel นี้เราก็อย่างเช่นว่าเราเกรดตรงนี้เราเลือก grading ก่อน ค่ะเรา grading ตรงนี้ เอฟ สี่ เราไม่มี เอฟ สี่ อ่า grading ตรงนี้ครึ่งนิ้วนะคะ ข้างบน เอา จุดสามแปด อย่างนี้นะคะ สังเกตเนาะนี้ตัวนี้สีแดงต้องอยู่ข้างในใช่ไหมคะ ก็สลับค่าอ่าเป็นอย่างนี้ นะคะ เราก็คลิกตรงนี้ค้างนะคะ ปล่อยปลายทาง แล้วเราก็มาเลือก parallel เห็นไหมคะ มันก็จะปรับเห็นไหมคะ ปรับให้มันไม่สนใจว่า grading ตรงนี้จะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ แต่ ระบบมันจะทำอะไรให้คะ ระบบมันจะทำตรงนี้ให้ค่ะ ให้เส้นตรงนี้ทำไมคะ เป็นคู่ขนาน ยึดจากตรงนี้นะ ตรงนี้ที่เราใส่ตัวเลข grading เขาไว้ นี่นะคะ สามสิบแปด ตรงช่องนี้ก็จะ สามสิบแปด แล้วก็ค่อย เฉลี่ยเรื่อง shape shape เอานะคะ ตัวนี้ parallel แล้วเราลองลบตรงนี้ ลบ x นะคะ x เป็นศูนย์ แล้วเราลองทำใหม่นะคะ คลิก ก็จะขยายออกขึ้นนะ ตรงนี้มันมันแนวเฉียงไงคะ นะคะ ก็คือเป็นคำสั่งตัวนี้ ตัวต่อมา ตัวนี้เป็นตัว Shift Shift L ตัวนี้ก็คือการเขาเรียกว่าอะไร สมมุติเราวาดเส้นมาหนึ่งเส้น นี่นะคะ วาดมาหนึ่งเส้น เราต้องการตัดเส้นนะคะ คลิกตำแหน่งที่ต้องการตัด หลังจากที่เราคลิกเสร็จเมาส์ชี้เห็นไหมคะ มันจะคนละสี คำสั่งนี้ก็คือการเชื่อมเส้นนะคะ เราคุมอย่างนี้ แล้วเราก็คลิกคำสั่งค่ะ Shift L เมาส์มาชี้ทีหนึ่งเห็นไหมคะ เป็นเส้นเดียวกัน ตัวต่อมา ตัวนี้นะคะ ก็คือปรับรูปภายในให้เป็น นี่นะคะ Ctrl H ไปไหม นะคะเราจะวาด ค่ะคุม คุมแล้วเราก็เชื่อม อ่า เป็นอันเดียวกันละนี่พอเราคลิก อันนี้สังเกตนะคะ จุดเกตจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ เราสามารถดึง enter ใส่ curve ได้ นี่ นะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดเกตเนาะ พอเรามาเลือกคำสั่งตัว ตัว ตัวไหนคะ ตะกี้เรา edit เราก็มี point ใช่ไหมคะ อันนี้คือปรับจาก grading ที่เป็นจุดสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ให้เป็นไม่ grading เห็นไหมคะ เป็นกลมๆละ อ่า พอเราอยากจะปรับ ซูมใหญ่ๆเนี่ยนะคะ นี่มันจะเป็นกลมๆ อ่า ลองเปลี่ยนสีไหม เผื่อเราจะดีขึ้น นะคะ ดีขึ้นไหมเอ่ย นี่นะ เป็นอย่างนี้ พอเราต้องการให้เป็นจุด grading เราก็ทำไมคะ มาเลือก convert ก็จะเป็นนี้ นี่คือคำสั่งตัวนี้นะคะ ตัวต่อมา โชว์ตัวนี้คือโชว์รูปนี่นะคะ เป็นอยู่ในนี้นะ จะต้องเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จุด บี เอ็ม พี เท่านั้นนะคะ คลิก เลือกเลยค่ะ แต่ละก่อนแรกเราคลิกก่อนนะ คลิกตำแหน่งให้เขารู้ก่อน แล้วเรามาเลือกว่ารูป บี เอ็ม พี เนี่ย เรามาไว้ที่ที่ไหน อ่า เก็บ โอเค มาละ นี่คือตัวนี้นะคะ ต้องการลบ ลบเราก็ไปที่เดิมนี่นะคะ เรากด delete ทิ้งซะ ก็หายไปนะคะ นี่คือการ คำสั่งตัวนี้ ชิ้นโค้ดตัวนี้ก็คือกำหนดจุดเนาะ เมื่อกี้นี้ที่เราข้ามไป โค้ดลายตัวนี้ ยังไม่เคยใช้เลยตัวนี้ค่ะ ตะไว้ก่อนนะคะ ข้อนี้ piece code ตัวนี้นะคะ เรามา remove ดีกว่า ตัวนี้คือเป็นตัว auto remove some point ก็คือกรณีที่ปิด grading ก่อนนะคะ จุด เราเพิ่มจุดสักหน่อยหนึ่ง นี่เราอยากให้ เป็นสิบจุดเลย เราสามารถใช้คำสั่งนี้ลดจุดลดหรือเพิ่มได้ แต่ในกรณีที่มีการ import เข้ามาเนี่ย จุดมันจะเยอะมาก เพราะจุดพวกนี้มันคือเข็มหมุดปักให้เชฟไม่เสียนะคะ นี่เรามาคลิกคำสั่งตัว auto remove เอาเฉพาะชิ้นนี้เนาะ ตกลงเขาจะปรับให้เองว่าความยาวขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องถึงสิบจุด นี่คือคำสั่งของเขานะคะ auto remove extend extend มีหน้าที่ ปกติถ้าเราต้องการให้เส้นนี้ ชนโครงเราคลิกคำสั่งนี้ใช่ไหมคะคลิกปุ๊บมันชนทั้งสองฝั่งนะ นี่นะ undo มันชนทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะแต่คราวนี้เนี่ย extend เนี่ยเป็นการเลือกฝั่งแล้วว่าเราต้องการให้ชนฝั่งไหนก็ได้เราจะเอาฝั่งนี้ชนอันนี้หรือฝั่งทางนี้ชนนี้ก็ได้นะคะคลิกจุดที่เราต้องการแล้วก็เลือกค่ะ extend shift K ตัวนี้ คลิกตกลงกระเด้งมาเลยเห็นไหมคะนี่ก็คือเป็นตัว shift K นะคะ ตัวต่อมา allow angle ก็คือ อันนี้เราอยากให้ตัวนี้เป็นมุมจากมุมเป็นมนนะคะเราก็คลิก allow ระบุเลยค่ะอยากได้รัศมีเป็นยังไงบ้างนี่จุดหนึ่งนิ้วหนึ่งวัดขึ้นวัดลงหนึ่งนิ้วเห็นไหมคะถ้าตรงนี้เราอยากได้มาก allow อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้ ลองใส่สอง นี่สองนิ้วเห็นไหมคะมันก็จะมากขึ้นเนาะ ตัวต่อมา allow เสร็จแล้ว change gauge ตัวนี้ก็คือผ่านน้ำอันเดียวกันกับตัวนี้เลยอยากให้มันผ่านน้ำเท่าไหร่เช่นตัวนี้เราอยากให้ยาวเพิ่มขึ้น แล้วก็ ลด เห็นไหมคะเราลดความสูงอ่าอันดูอีกทีนะคะเราลอง copy ชิ้น copy อีกครั้งหนึ่งก็เอาออกมา นี่ เราเอาชิ้นนี้ ถ้าเราชิ้นเดียวทำไมออกมาเยอะจัง นี่นะคะทำงานชิ้นเดียว อ่ะเรา copy ใหม่เอา copy วาง yes นะ อืม ไหนลองเคลียร์หน่อย นี่นะคะเคลียร์ไปก่อน เอ่อ Ctrl H ใส่มา นี่นะคะสิบ สิบนี่นะ เราได้สิบ สิบละ เอฟ สาม เราจะได้เห็นตัวเลข เอ่อเรามาตัว change gauge ตัวนี้เราบอกเขาว่า อันนี้ให้เพิ่ม อันหนึ่งให้ลดนี่นะคะ นะคะอันแรกให้เพิ่มคือความยาว แล้วก็อันให้ลดคือความกว้างนี่คือ change gauge นะ นะคะตัวต่อมา change gauge ตัวนี้ไปแล้ว part change gauge ก็คือเอ่อเลือกเป็นส่วนๆเช่น ส่วนนี้เราเอาแค่ส่วนเดียวพอ นี่เอาเฉพาะส่วนนี้ส่วนเดียว นะคะจริงๆถ้ามันเป็น shape เราดูเป็น shape ดีกว่า นะคะ shape อย่างนี้ แล้วเราต้องการนี่สิบเอ็ด สาม สี่เนาะเอา shape นะเราก็คลิก part นี่เราก็บอกแนวยาวตรงนี้อ่ะเราเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใหม่ fix fix point ไหน start point เรา fix อันนี้นะไม่ขยับแต่ว่าให้มาปรับ end point ตกลงเห็นไหมคะตรงนี้อยู่ที่เดิมแล้วขยับมาก็คือเป็นการขยายเป็นส่วนๆนะเป็นเขาเรียกผ่านน้ำเป็นเป็นส่วนเป็นด้านเลือกได้ว่ามุมไหนมุมไหนที่เราต้องการไม่ต้องการแอปตัวนี้ Appearance ตัวนี้นะคะมีหน้าที่สร้าง pattern อันนี้คือสร้างสี่เหลี่ยมก็คือ Ctrl H นะคะ Ctrl H ที่เมื่อเมื่อสักครู่สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา Polygon ก็คือเป็นการสร้างแบบกำหนดด้านนะคะว่าอันนี้เราต้องการกี่ด้านอย่างเช่นเราต้องการห้าด้านด้านละห้านิ้วเห็นไหมคะด้านอะไรออกมาห้าแปดแปดเอาใหม่นะคะอ่าสร้างกำหนดด้านห้านิ้วห้าด้านหรือว่ามันเกี่ยวกับไอตัวชิงเกตยังอยู่อืมแปลว่าไม่เกี่ยวแปลว่าไอ้นี่เขาน่าจะคำนวณมั้งคะว่าถ้าห้าด้านแล้วห้านิ้วถ้วนอาจจะไม่ดีแต่ว่าอันนี้ยังยังไม่ขอฟันธงนะคะเดี๋ยวขอวันจันทร์เพราะวันนี้วันวันที่อัดวิดีโอนี่คือวันเสาร์เดี๋ยวจะเอ่อเช็คกับทางเมืองนอกดูว่าเป็นไงบ้างนะคะตัวต่อมาก็คือสร้างอะไรคะวงกลมระบุครึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางสมมติเส้นผ่านศูนย์กลางเราสิบสามนิ้วเราก็ใส่เจ็ดคลิกออกมานี่นะคะกด เอฟ สาม ออกจะได้ไม่เกะกะเราลองวาดดูนี่นะคะวัดอ้าวยังมีครึ่งหนึ่งนี่นะคะแล้วเรามาวัดกันคลิกตัวนี้เนาะคลิกจุดตรงกลางวัดก็คือเจ็ดนิ้วนะคะเพราะมันอาจจะมีเพราะเราไม่ได้ใส่ตัว grading นี่มันอาจเป็นอะไรคะตามเข็มงั้นเราก็ต้องใช้คำสั่งตัวนี้ดีกว่าคลิกนี่นะคะแล้วเราก็เอา D ถึง D นี่สิบสี่ไหมคะโอเคนะอืมตัวต่อมาตัวไหนอีกนี้เวลาก็ใกล้แล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอตอนตอนต่อไปนะคะ